หนุ่มๆคนไหนที่มีปัญหาน้องชายแข็งๆอ่อนๆ ยัดไม่เข้า ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น ทำให้แฟนสาวต้องอารมณ์ค้างตลอด ห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด มีอะไรกันบ้างตามมาฟังในคลิปของพี่นุกเลยค่ะ 1. อย่านอนดึก เพราะการนอนดึกจะทำให้น้องชายเสื่อมเร็ว คุณหนุ่มๆต้องนอนให้เพียงพออย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงนะคะ 2. พยายามอย่าเครียดนะคะ เพราะถ้ายิ่งเครียดยิ่งปั้นไม่ขึ้น 3. ห้ามดื่มเหล้าและสูบบุหรี่จัด เพราะว่าเหล้าและบุหรี่จะส่งผลกับการไหลเวียนโลหิตไปเลี้ยงบริเวณน้องชาย 4. อายุที่เพิ่มมากขึ้นจะส่งผลทำให้ฮอร์โมนเพศชายถูกผลิตได้น้อยลง ถ้าฮอร์โมนเพศชายถูกผลิตน้อยลง จะส่งผลกับความต้องการทางเพศได้ 5. ความดัน ยิ่งความดันสูงยิ่งทำให้น้องชายเสื่อมเร็ว อย่าปล่อยไว้นานนะคะ รีบบำรุงฟื้นฟู เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานยิ่งจะทำให้น้องชายเสื่อมสมรรถภาพลงเรื่อยๆ ใช้งานไม่ได้เลยตลอดชีวิต แข็งๆอ่อนๆ ยัดไม่เข้า ส่งผลทั้งด้านจิตใจและด้านร่างกายของทั้งตัวเองและแฟน พี่นุกแนะนำสมุนไพรแมกนัมพลัสเซต 3 กระปุกนี้นะคะ ทานได้ 1 เดือน ทานบำรุงฟื้นฟูเห็นผลชัดเจนภายในเซตนี้ค่ะ